ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าไทยทุบแหลกจัดหนักจัดเต็มล่าสุดครับรุกคืบเสนอเก็บระเบิดแนวตาควายพร้อมกับฮุนเซนนั้นออกมาช็อกแล้วช็อกอีกวูบแล้ววูบอีกครับเพราะเชลยศึกนั้นไม่อยากที่จะกลับเขมรแล้วงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าข้อต่อรองของไทยเราเยอะมากกว่าที่คิดนะครับเป็นการพลิกกลับตาลปัตรได้เลยแต่ที่มันพลิกไปกว่านั้นครับคือในโซนจังหวัดตราดเองก็มีการตรวจพบทุ่นระเบิดของกัมพูชาครับซึ่งเป็นทุ่นระเบิด PMN2 เป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่เขมรนั้นแอบมาลอบฝังดักทำร้ายทหารไทยเราอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานอัปเดตออกมาล่าสุดครับกลายเป็นพบทุ่นระเบิด PMN2 จากฝั่งกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งครับบริเวณชายแดนตราดที่ส่อให้ถึงการผิดข้อตกลงสันติภาพที่เพิ่งลงนามไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้โดยการตรวจพบครั้งนี้ครับก็เป็นหน่วยลาดตระเวนชายแดนตราดนะที่มีการตรวจพบทุ่นระเบิดบุคคลแบบ PMN2 ที่เราพบเจอมากมายเลยในพื้นที่บริเวณกองทัพภาคที่2แต่ว่ารอบนี้มาพบในโซนจังหวัดตราดอีกครั้งนะครับซึ่งก็เป็นลักษณะทุ่นระเบิดที่อยู่ในสภาพใหม่เลยครับสมบูรณ์ 100% แล้วมันสวนทางกับข้อตกลงสันติภาพที่ทั้งไทยและก็เขมรเพิ่งลงนามไปก่อนหน้านี้งานนี้ก็เป็นกองทัพเรือครับที่มีการออกมาเปิดเผยว่าทางโซนจันทบุรีตราดเองได้เก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณชายแดนบ้านหนองรีตำบลชำรากจังหวัดตราดอย่างเร่งด่วนโดยระหว่างปฏิบัติการนะครับก็เป็นทางกองร้อยทหารพรานช่างเนี่ยได้มีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 รวมถึงวัตถุระเบิดตกค้างหลายรายการเลยครับได้แก่ทุ่นแบบไทย72เนี่ยจำนวน1ทุ่นลูกระเบิดปืนคอครับจำนวน2ลูกและก็ลูกระเบิด RPG เนี่ยอย่างละ1ลูกซึ่งจุดนั้นอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับเป็นจุดที่เราเนี่ยทำการตัดถนนเพื่อไปป้องกันแนวชายแดนของไทยเราที่เขมรมีการล้ำมาประมาณ11ไร่ด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็สามารถยึดคืนเสร็จสรรพมาเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับปักธงชาติเนี่ยอยู่ในแนวเขตชายแดนเลยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับไม่แปลกเลยที่กองทัพเรือนั้นมีการออกมากระแทกใจฮุนเซนว่าถึงแม้ว่าจะมีสันติภาพเนี่ยกองทัพเรือก็ยังพร้อมรบเหมือนเดิมนะครับยังคงมีการตรวจเช็คกำลังพลและติดตามข่าวสารสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากก็แบบนี้แหละครับยังตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่อยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมจริงๆแล้วยังมีรายงานออกมาล่าสุดจากฝั่งไทยเราครับที่ตอนนี้ตามหาคนหายเพราะทีมเก็บกู้ทุ่นระเบิดของเขมรนั้นหลังจากลงนาม GBC ซึ่งก็ยังไม่พบเห็นทีมเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกัมพูชาเลยและก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ชาวกัมพูชาเนี่ยมาร่วมนำแผนที่กับไทยเรากับจุดที่ยังเข้าเก็บกู้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานโดยเงื่อนไขที่จะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในกองทัพภาคที่1ครับก็เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ตาม MOU 43 ประมาณ 4.8 หมื่นตารางเมตรและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งครับก็เป็นพื้นที่135 ครอบครัวที่กัมพูชายึดครองเนี่ยจำนวน64 ไร่ที่เราจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เขมรยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับนี่เพิ่งลงนามไปแบบหมาดๆเลยนะไม่ถึง1สัปดาห์ด้วยซ้ำก็เริ่มเล่นลูกตุกติกกับเราซะแล้วนะครับแต่ถึงอย่างไร ไทยเราเนี่ยผมคิดว่ารุกคืบหนักกว่าที่คิดนะครับเรามีการรุกคืบบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วด้วยการเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดงานนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าฮุนเซนจะทำอย่างไรฮุนมาเนตจะทำอย่างไรเพราะถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านหนองจานได้เนี่ยมันก็เหมือนไกลๆว่าเฮ้ยนั่นเป็นพื้นที่ของเรานะและเขมรก็เป็นการยอมรับแต่โดยดี อยู่ที่ว่าเขมรจะมีลูกตุกติกอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่กองทัพภาคที่1เองแล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับฝั่งไทยเราเนี่ยได้รุกคืบหนักขึ้นไปกว่าเดิมล่าสุดครับก็มีการเสนอเขมรร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมดเนี่ย13 พื้นที่ทั้งโซนกองทัพภาคที่1โซนกองทัพภาคที่2และก็โซนกองบัญชาการจันทบุรีตราดโดยขณะนี้ครับได้เริ่มดำเนินการไปแล้วเนี่ย4พื้นที่และก็จะขยายผลต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปโดยเฉพาะในช่วงหลักเขตแดน 42-47 นั้นเราจะทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุดแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่า13 พื้นที่นั้นกลายเป็นว่ามีทั้งบ้านหนองจานมีทั้งปราสาทตาควายที่ตอนนี้อย่างที่ทราบกันครับเขมรก็ยังยึดอยู่แล้วเป็นการเดิมพันกับเขมรเลยครับถ้าเกิดว่ายอมเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราสาทตาควายก็หมายความว่าฝั่งไทยเราเนี่ยยังมีโอกาสเข้าตียึดได้ทุกระยะเลยเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยห่างกันไปแค่30 เมตรเท่านั้นโดยรายงานทั้งหมดในพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับก็จะมีด้วยกัน6พื้นที่นะครับบริเวณพื้นที่ช่องบกพื้นที่ช่องอันม้าจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ครับและก็ช่องเหวรวมไปถึงปราสาทตาควายและก็บ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็น6พื้นที่ที่เราเสนอกัมพูชาเนี่ยมาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยกันส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับก็มีจำนวน3พื้นที่ได้แก่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านเนินสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วยังรวมไปถึงจังหวัดตราดนะครับชายแดนจันทบุรีเนี่ยก็มีทั้งหมด4พื้นที่ก็มีบ้านตากลางอำเภอเมืองตราดบ้านคลองม่วงจังหวัดตราดบ้านชำรากจังหวัดตราดและก็บ้านโขดทรายจังหวัดตราดนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเสนอเขมรไปงานนี้ถ้าเกิดไม่รับมันจะกลายเป็นว่าไม่ทำตามข้อตกลงถือว่าเรื่องนี้เราได้เปรียบพอสมควรเลยในการเก็บกู้ระเบิดและก็เข้าไปยังพื้นที่ต่างๆได้แต่ผมเองก็ยังเชื่อนะครับเขมรจะมีการดึงเวลายื้อเวลาอยู่แบบนี้10 ปียังไม่เสร็จกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะดูจากการลงนามสันติภาพกันไปล่าสุดเนี่ยยังไม่เห็นหน้าเขมรเลยว่าจะร่วมเก็บกู้กับเราซึ่งสุดท้ายแล้วคงต้องตามกันเรื่องนึงครับที่เรียกได้ว่าการปฏิบัติงานล่าสุดกับแผนการปฏิบัติงาน Action Plan ครับในการปรับกำลังและก็ถอนอาวุธหนักตามมติการประชุม GBC นั้นได้เห็นชอบร่วมกันแล้วกับการกำหนดถอนอาวุธนะครับก็คือวันดีเดย์เนี่ยก็คือวันเริ่มปฏิบัติการจะเป็นวันที่1พฤศจิกายนนี้นะครับแบ่งเป็น3เฟสด้วยกันก็คือเฟสแรกนั้นจะปรับกำลังอาวุธหนักชนิดร้ายแรงตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเลยครับก็เป็นอาวุธประเภทจรวดหลายลำกล้องของเขมรเองหรือว่า BM21 ที่มีอานุภาพการทำลายเนี่ยเป็นระยะไกลนะครับ 30-40 กิโลเมตรส่วนเฟสที่2ครับจะเป็นการปรับกำลังประเภท Type B จะเริ่มต้นในวันที่22พฤศจิกายนนี้นะครับโดยทำทั้งหมดนั้นเป็นเวลา3สัปดาห์ซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทปืนใหญ่ทั้งหมดทั้งลากจูงอัตราจรขนาด155มิลลิเมตรลงมาอันนี้ก็จะเป็นเฟส2นะครับส่วนเฟสที่3นั้นจะเป็นการปรับกำลังประเภท Type C จะเริ่มต้นในวันที่ 13 ธันวาคมครับซึ่งก็เป็นอาวุธประเภทรถยานเกราะรถถังแล้วจากนั้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนจะมีการจัดประชุมเพื่อทบทวนเฟส 1 อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการต่อเนื่องจะมีการเกี่ยวเนื่องกันยังไงกันบ้างอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขการปรับกำลังนะครับที่ต้องถอนเขมรก็ถือว่าเสแสร้งเก่งนะวันแรกเนี่ยเอารถถังถอนออกมาเลยนะครับทั้งที่รถถังอานุภาพการทำลายเนี่ยมันก็ได้ระยะเพียงแค่2กิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่าอาวุธที่หนักๆเนี่ย BM21 ครับไม่รู้ว่าเขมรจะมีการซุกซ่อนจะมีการถอนอยู่หรือเปล่าและผมก็ยังเชื่อเหมือนเดิมนะครับเขมรจะมีลูกตุกติกอยู่เสมอแล้วก็ไม่น่าจะถอนอาวุธออกไปง่ายๆนี่ก็เป็นอัปเดตวันดีเดย์หรือว่า Action Plan ครับจะมีการถอนอาวุธหนักร่วมกันในแนวชายแดนในพื้นที่กองทัพภาคที่2เองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงฝั่งของเขมรกันบ้างที่ล่าสุดครับสไลดึกสยบข่าวการเสียชีวิตและก็มีการออกมาแถลงยินดีข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งงานนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพลเอกสไลดึกครับมีแถลงการออกมาแต่ว่ามีเพียงตัวหนังสือนะหลังจากเกิดท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้เสียชีวิตไปแล้วจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรเมื่อช่วง5วันในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั้นแล้วล่าสุดครับเขมรมีการยืนยันว่าสไลดึกมีสุขภาพที่ปกติดียังมีชีวิตอยู่ดีและอาจเรียกได้ว่าเนี่ยดีกว่าแต่ก่อนด้วยซ้ำหลังจากฝ่ายไทยเราครับมีการปล่อยข่าวทำสงครามจิตวิทยาว่าเสียชีวิตแล้วเพื่อทำลายขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาเองย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการปล่อยข่าวจากฝั่งไทยเราเพื่อทำลายจิตวิทยาของเขมรในการสู้รบกันกับประเทศกองทัพภาคที่2ในระยะเวลา5วันที่มีการปะทะกันคือเงียบไปนานมากตั้งแต่ปะทะกันมา 3-4 เดือนผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยปรากฏตัวเลยกับพลเอกสารายดึกที่คุมทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่2เองการกลับมาปรากฏตัวแบบนี้เนี่ยจะมีนัยยะอะไรสำคัญหรือเปล่าซึ่งก็ต้องติดตามกันหลังจากนี้นะครับแต่ที่แน่ๆคาใจอยู่อย่างเดียวเลยครับเป็นเรื่องของปราสาทตาควายถ้าเกิดว่าเขมรยึดไปได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจังหวะรอโฉบฉวยจังหวะเอาคืนให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นต้องบีบบังคับเขมรให้พยายามเก็บกู้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เก็บโอกาสที่เราจะเข้าไปยึดมันก็เป็นเรื่องยากมากทั้งเรื่องของพื้นที่สภาพเรื่องของความได้เปรียบที่เขมรอยู่จุดสูงคมมากกว่าแต่ไทยเราเนี่ยก็ประกบไว้อยู่นะครับระยะห่างไม่แค่30 เมตรเท่านั้นก็ยังมีการรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับเราจะเอาคืนอยู่แล้วในช่วงก่อนที่แม่ทัพกุ้งจะเกษียณครับแต่เนื่องจากไม่ได้รับไฟเขียวก็เลยต้องหยุดเจรจาสันติภาพกันจนถึงทุกวันนี้นั่นเองก็เดี๋ยวยังไงรออัปเดตติดตามกันนะครับทั้งเรื่องของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรื่องของเขมรจะทำตามสัญญาหรือเปล่าหรือว่าเรื่องของปราสาทตาควายหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยจะมีการเจรจายังไงคงต้องตามกันต่อนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NF Streaming ความบันเทิงครบวงจร